สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันจันทร์ที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยกรณีเกิดอุบัติเหตุรถไฟโดยสารชนกันที่เขตบาลาซอรัฐโอทิสา สาธารณรัฐอินเดีย วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอินเดียกรณีเกิดอุบัติเหตุรถไฟโดยสารชนกันที่เขตบาลาซอรัฐโอทิสา สาธารณรัฐอินเดียเมื่อวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความว่า พระท่านประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอินเดียกรุงนิวเดลีข้าพเจ้าและพระราชินีรู้สึกเศร้าสะเทือนใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้ทราบว่าเกิดเหตุรถไฟชนกันที่เขตบาลาซอรัฐโอทิสาส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนหลายร้อยคนรวมทั้งผู้บาดเจ็บอีกเกือบ หนึ่งพัน คน ความอาทรห่วงใยของเราจะอยู่กับผู้ประสบเหตุและครอบครัว ในนามของประชาชนชาวไทยข้าพเจ้าและพระราชินีขอแสดงความเสียใจด้วยใจจริงมายังท่านประธานาธิบดีตลอดจนประชาชนชาวอินเดียโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประสบความสูญเสียและความทุกข์โศกจากเหตุการณ์อันน่าเศร้าครั้งนี้พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินจากนครกวางโจวถึงกรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีน
วันที่ สี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา หกนาฬิกาสิบสามนาที ตามเวลาท้องถิ่นของนครกวางโจว สาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าเวลาที่ประเทศไทย หนึ่ง ชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณห้อง meeting room โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลกวางโจว พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้บริหาร อาจารย์ และนักวิจัยจากสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชน จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี รวมทั้งนักศึกษาไทยที่เข้าร่วมโครงการจูโน่ เฝ้าทูลละอองพระบาท สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงมีความสัมพันธ์อันดีกับสาธารณรัฐประชาชนจีน ก่อให้เกิดความร่วมมือระหว่างไทยจีนในหลายด้านมาเป็นเวลานาน นำไปสู่การลงนามหลายฉบับ โดยเฉพาะด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่จีนพัฒนาไปมาก เป็นโอกาสที่ดีที่นักศึกษาไทยและนักวิจัยไทยได้ร่วมโครงการสำคัญต่างๆกับจีน เพื่อนำความรู้ไปพัฒนาตนเองและประเทศชาติ จากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้นางเจราพรสุดานิต กงสุลใหญ่ณนครกวางโจวและคู่สมรส พร้อมด้วยข้าราชการสถานกงสุลใหญ่ณนครกวางโจว เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานของที่ระลึก ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีน ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปท่าอากาศยานนานาชาติกวางโจวไปหยุน เพื่อประทับเครื่องบินพระที่นั่งของบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชนเที่ยวบินพิเศษ เสด็จพระราชดำเนินจากนครกวางโจวไปกรุงปักกิ่ง ใช้เวลาบินประมาณ สาม ชั่วโมง ถึงท่าอากาศยานนานาชาติกรุงปักกิ่งในเวลา สิบแปดนาฬิกา ในอูจุนที่ปรึกษาประจำกรมเอเชียกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน และข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ หลังจากมีพระราชปฏิสันถานด้วยผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จแล้ว ประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมเดอะเซนต์รีจิสปักกิ่ง ซึ่งรัฐบาลสาธารณรัฐประชาชนจีนจัดถวายเป็นที่ประทับ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนแล้ว สี่สิบเก้า ครั้ง การเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้เป็นครั้งที่ ห้าสิบ ซึ่งจะทรงร่วมพิธีเฉลิมฉลองตามคำกราบบังคมทูลเชิญของสมาคมมิตรภาพวิเทศสัมพันธ์แห่งประชาชนจีน เพื่อแสดงถึงมิตรไมตรีที่มีมาช้านาน และจะขยายความร่วมมือใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยไป โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากกรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีน
ราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณกมลวรรณสุนทรธรรมดิฉันปิยณีเทียมอมพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ